โรงเรียนชุมชนดอนม่วงงาม เดิมชื่อ โรงเรียนบ้านคำม่วง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตั้งอยู่ที่บ้านคำม่วง ตำบลอุ่มเม่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ตารางเมตร หรือประมาณ สิบสอง ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย ถึงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านท่างาม หมู่ที่ เก้า บ้านคำม่วง หมู่ที่ สิบเอ็ด และบ้านดอนขี้เหล็ก หมู่ที่ สิบสอง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ บริหารตามหลักธรรมาภิบาล สานสัมพันธ์ชุมชน เปี่ยมล้นคุณธรรม เป็นผู้นำด้านวินัย พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนวิชาการ ก้าวหน้าเทคโนโลยี มีเอกลักษณ์ไทย น้อมนำใส่ใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน แดง เหลือง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือผู้เรียนสุขภาพดี ปรัชญาของโรงเรียนคือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน ข้อมูลครูและบุคลากรของสถานศึกษา ข้าราชการครู จำนวน เจ็ด คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ จำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ข้อมูลผู้เรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยระดับการศึกษาปฐมวัย ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก นักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คน โรงเรียนชุมชนดอนม่วงงาม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และกำหนดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในหลากหลายวิธีการ เพื่อส่งเสริมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ พร้อมปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการอยู่ร่วมกันในสังคม มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย เพื่อการอนุรักษ์เผยแพร่สืบสานเกี่ยวกับความเป็นไทย เช่นกิจกรรมแต่งกายชุดผ้าไทยทุกวันพฤหัสบดี แต่งกายชุดสีขาวทุกวันศุกร์ เพื่อทำกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง เช่นกิจกรรมแปรงฟันอย่างถูกวิธี กิจกรรมปฐมพยาบาล โรงเรียนชุมชนดอนม่วงงาม มีการจัดโครงการส่งเสริมการอ่าน การเขียนและการสื่อสาร ผ่านกิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ส่งเสริมการอ่าน การเขียนและการสื่อสาร โดยให้ผู้เรียนสร้างสรรค์หนังสือขนาดเล็กด้วยตนเอง รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนชุมชนดอนม่วงงามได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมระดับเขต การศึกษา การประกวดหนังสือเล่มเล็กระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมสื่อการเรียนการสอน หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และผลงานนักเรียนภายใต้โครงการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต และประเมินพฤติกรรมนักเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ยังได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับประเทศในลำดับต่อไป ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้น ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมทั้งชุมชน ผู้บริหาร และคณะครูมาเป็นแกนหลักในการพัฒนา ทำให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนชุมชนดอนม่วงงาม สามารถพัฒนาการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ